นารูโตะซาสึเกะมินาโตะแล้วก็อิตาจินั่นเองแบบนี้ แล้วก็น่าจะเป็นกาชาปองตัวล่าสุดจากนิสัยของลุงลุงบันแล้วผมคิดว่าน่าจะมีตามมาอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวกาชาปอง NARUTO SHIPPUDEN ผมจะเรียกมันว่า วี หนึ่ง ได้ไหม Volume หนึ่ง ได้ไหมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้มีแผนว่ามันจะออกมาเพิ่มเติม แต่ว่าพวกตัวอื่นๆยังไม่มีอีกหลายตัวเหมือนกัน แล้วก็ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะมีเวอร์ชั่นต่อไปออกมานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นกาชาปองตัวล่าสุดนับว่าเป็นปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถึงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ อันนี้จริงๆผมแกะในคลิปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะครับ ใน สองสาม คลิปที่ผ่านมาใครยังไม่ได้ไปดูไปย้อนดูกันได้นะครับ ก็เป็นคลิปแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างสำหรับช่องนะพาดูของในดองกี้อะไรเงี้ยเนาะถ้าแบบเพื่อนๆไปกันก็น่าจะหาง่ายอยู่นะพวกดองกี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะแล้วที่ผมเอามาทำก็คือผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับแล้วก็ในคลิปนั้นผมก็แกะไปแล้วผมก็ซ้ำสุดท้ายก็ต้องไปหาแบบครบเซตแบบนี้มานะเขาจัดเซตมาแบบนี้ก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือเป็นเขาเรียกใบปิดนะครับใบเปิดใบปิดอะไรนี่แหละครับมีสี่ตัวก็จะมีนารูโตะซาสึเกะมินาโตะแล้วก็อิตาจินั่นเองแบบนี้ ผมว่างานมันดีนะเป็นกาชาปองที่น่าสนใจโอเคแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดว่ามันจะน่ารักว่ามันจะสวยขนาดนี้ผมก็เลยไปกดเล่นมาแล้วก็แบบกดไปกดมาคือได้แต่อิตาจิประมาณห้าลูกมั้งที่ผมแกะจริงผมจะแกะแบบมาทำคอนเทนต์เฉยๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะผมก็เลยแบบโอ้โหแอบเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยเดี๋ยวไปหาแบบครบๆสุดท้ายก็ต้องมาหาให้ครบแบบนี้นะครับนี่แบบนี้โอเคแต่แอบเห็นอันนี้คือซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทำไมถึงมีภาษาไทยอยู่ด้านหลังด้วยแคปซูลทอยบิ๊กวันอินเตอร์เทรดจำกัดอยู่ด้านหลังแบบนี้ แอบตกใจเหมือนกันนะนี่เอ้ยผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนี่หว่าทำไมมีมอกไทยด้วยโอเคก็ไม่ใช่เรื่องอะไรนะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับอิตาจิก่อนก็ได้เนาะคือทุกตัวนะครับมันจะมีมาให้สองชิ้นก็คือตัวฐาน แบบนี้นะครับแล้วก็ตัว figure เลยนะครับจริงๆมันก็จะมีไข่เป็นกาชาปองนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ไทยมีให้ไข่หรือยังถ้ามีให้ไข่ราคาน่าจะผมคิดว่าน่าจะสองร้อยบาทนะครับน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวผมแกะตัวอิตาจิก่อนเลยแล้วกันนะครับจริงๆก็มีรีวิวไปแล้วนะครับนะสำหรับอิตาจิเนาะตัว โมเดล เขาเก็บ detail ได้ดีนะครับก็จะมีแบบไอ้ผ้าคาดผมของโคโนฮะที่เป็นขีดแล้วก็ที่ผมชอบมากๆคือตาแล้วก็ตัว figure ถึงมันจะเล็กนะครับแต่ว่าพวก detail พวกอะไรก็คือยังครบอยู่นะครับดูตามรอยเมฆตามอะไรแล้วก็มีไอ้ที่มัดผมอยู่นี้ส่วนตัวผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับตัวอันนี้แล้วก็ใส่เข้าไปด้านหลังได้เลยเพื่อเป็นการล็อกให้มันยืนแบบนี้นะครับ อ่าโอเคอิตาจิผ่านไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเอาเป็นน้องชายเลยแล้วกันเนาะก็เป็นซาสึเกะนะครับตัวนี้ผมขายยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวที่ผมบอกนะก็จะมีตัวฐานเหมือนกันทุกตัวเลยนะสี่ตัวแล้วก็อันนี้คือตัว figure ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถึงตัวมันจะเล็กแต่ผมคิดว่ามันโอเคเลยนะ ด้านหลังก็มีปลอกดาบ มีตระกูลอุจิวะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับแบบนี้ อืมถือว่าโอเคนะ โอเคก็ประกอบ อันนี้เป็น ซาสึเกะกับ อิทาจินะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ งานค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับราคาที่แค่สี่ร้อยเยนนะครับต่อไปเป็น คุณพ่อผู้ชนะผลโหวตนารูท็อปเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับเป็นคะแนนความนิยมนะครับเพื่อนๆว้าวน่ารักอ๋อพวกแบบลายผ้าคลุม ลายอะไรก็ทำได้สวยนะครับนี่แล้วก็ดูเขาเก็บ detail ได้ดีนะครับไฟของชุดโอเงะนะครับด้านหลังก็มีเขียนว่ารุ่นที่สี่นะน่าจะเป็นแบบนั้นก็ยังเก็บ detail ได้ดีถึงด้านบนเลยนะครับ คือลักษณะกาชาปองอันนี้หน้ามันจะสั้นๆหน่อยนะเพื่อนเหมือนกันเห็นปะ หน้าสั้นเหมือนกันนะครับทั้งที่ซาสึเกะในหน้าวีมากนะครับใน แอนิเมชันก็ทำให้น่ารักไปอีกนะพอหน้าสั้นๆเนาะโอเคก็ประกอบไปใส่ไปตรงขาได้เลย แบบนี้เหมือนกันนะครับ มินาโตะน่ารักมากเลยผมชอบ ชุดงงเงี้ยลายไฟมากๆอ่ะต่อไปพระเอกของเรานั่นเองนะก็คืออุซึมากินารูโตะนะครับเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูน่ารักมาก เนี่ยดูหน้าดิ หน้าแบบเหมือนแมวเลยเนาะ นี่แล้วก็เก็บ detail texture ได้ค่อนข้างดีนะครับเอ่อสวยแล้วก็ตัว detail ก็อยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ตระกูลอยู่แล้วก็ผ้าคาดผมนะครับ คือด้วยความที่งานมันตัวเล็กอะเนาะมันก็จะมีแบบลงสีเกินลงสีไม่ครบบ้างนิดนึงตรงฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีแบบลงสีไม่ครบถ้าไม่สังเกตไม่รู้หรอกแต่ผมสังเกต แต่ถือว่างานดีเลยนะครับน่ารักมากถ้าสี่ตัวนี้ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นอีนารูโตะเนี่ยน่ารักน่ารักดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้ที่ไทยมันมันมีให้ไปหมุนกันหรือยังถ้ามีก็ตาม เอ็ม บี เค ตามห้างใหญ่ๆก็น่าจะมีนะครับแล้วก็ดูดีๆนะครับมันมันมีกาชาปองที่เป็นของที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆแต่ว่าอยู่ในห้างใหญ่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงยังทำอยู่นะก็ไปสังเกตดูดีๆหรือถ้าเห็นตามห้างแล้วไม่ชัวร์ส่งมาถามในเพจได้เดี๋ยวผมจะช่วยดูว่าอ่า ของเล่นชิ้นนั้นเป็นของแท้หรือเปล่านะครับเออมันมีวิธีการดูอยู่แต่ว่าเออมันอาจจะต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึงนะครับสำหรับการดูบางทีคนก็ไม่รู้นะโอ้น่าสวยจังเลยในห้างแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นของแท้เสมอไปนะครับอันนี้ก็เป็นครบแล้วนะครับสี่ตัว นี่แบบนี้นะครับ น่ารักมาก แล้วก็เท่าที่ผมคิดนะครับนารูโตะเนี่ยมันทำได้หลายร่างมากๆ ตัวเด็กก็ได้ เอาเป็นโหมดเซียนก็ได้ เอาเป็นชุดร่างเซียนก็ได้ ผมว่ามันยังเล่นได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็พวก อิทจิชุดอันบุที่เป็นชุดหน่วยลากนั่นเองนะครับ แล้วก็ซาสึเกะก็จะมีจริงๆมันดูไม่ออกนะ แต่จริงๆมันมีสองชุดนะครับหลักๆ ในตอนโตก็จะมีชุดที่เป็นแบบเออแหวกอกกับชุดที่เป็นแบบคอปกขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นชุดแบบแหวกอกหรือเปล่านะครับ เออนี่แบบนี้ ส่วนเมโตะก็ไม่ผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าชุดอื่นก็สีเขียวเฉยๆอะชุดด้านในอะที่เห็นนะครับ แล้วก็ตัวละครหลายๆตัวยังไม่มีนะ พวกซากุระ พวกคากาชิก็ยังไม่มี พวกเอ่อโอบิโตะมาดาระอะไรพวกนี้ผมว่าเขายังเล่นได้อีกเยอะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีตามมานะ โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ที่เล่นของเล่นมานานนะครับ แล้วก็จากนิสัยของลุงลุงบันแล้วผมคิดว่าน่าจะมีตามมาอีกนะครับ เป็นการดีที่เพื่อนๆเฮ้ยมาเริ่มเก็บกาชาปองนารูโตะอันนี้เป็น volume one ตีเป็น volume one ก็ได้เลยนะครับ งานดีมากส่วนตัวผมชอบนะ โดยเฉพาะนารูโตะกับมินาโตะนี่น่ารักมาก นารูโตะมันเหมือนแบบคอเงียนๆหน่อยนะครับ น่าจะเป็นเพราะการออกแบบเห็นไหม ประมาณนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ กาชาปองนารูโตะส่วนตัวผมว่า น่ารักมากนะครับใครชอบก็ลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็ถ้าเจอลิงก์สำหรับซื้อเดี๋ยวผมจะไปลองหาดูแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับจะได้มีคลิปพรีวิวรีวิวอย่างนี้ให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ